KEERIN Channel ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชม Sumitomo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองร้อยสิบ รุ่น ห้า นะครับ เป็นตัวท็อปหรือว่าตัว F นะครับ ดูได้ยังไงนะครับ ดูได้จากช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างจะเป็นลักษณะของ อ่าไม่มีไม่เป็น carrier นะครับ เป็น roller นะครับ เป็น roller ข้างบนนะครับ กาดสามตัวนะฮะข้างล่าง เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นที่นิยมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเอาไว้ใช้งาน heavy นะครับ อ่า มีการดามวนบูมนะครับ แล้วก็นี่นะ ตรงตะเกียบนะครับ มีการดามนะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่มความแข็งแรง โรงงานวันนี้วันแรกนะครับ มือสองนะครับ สติ๊กเกอร์เป็นตัว รุ่นหกนะฮะ ลองรถดูนะครับ เป็นยังไง สี่สูบเข้ามาเร็ว อีซูซุ ซี เอช เค หนึ่ง นะครับ
ว่าคือไปก็ทำไม ต้องมองทางกันแล้วคนงัดมาตายแล้วนะมันงัดมันงัดโอ้
มือสองจากดีดเวมาหนึ่งล้านสี่แสนนะครับ ทำเก็บซ่อมให้ใหม่นะครับดีดเวก็ เก็บรายละเอียดให้กับลูกค้าได้ดีเลยนะครับ รถเช็คระบบได้ดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นสองร้อยสิบรุ่นห้านะครับ น้ำหนักตัวประมาณยี่สิบเอ็ดตันห้าร้อยนะครับ เจ้าของเดิมได้ทำสติ๊กเกอร์รุ่นหกไว้นะครับ ดูอีกง่ายๆอีกอันนึงเป็นนะฮะกองกองด้านบนหลังเก่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับรุ่นห้า แต่รุ่นหกจะเป็นลูกยาวๆนะครับ บุ้งกียังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับสำหรับรุ่นหกและรุ่นห้านะครับ
ก็ใหญ่ของมาจะอ่านความงานก็ทำนี้มันทับกันเอาแต่นะอย่างเดียวก็ไม่ไหว
แต่ Sumitomo นี่ดูจากตัว arm นะครับนี่มีรอยแตก ตรงนี้แตกบ่อยมากนะครับรถหลายๆคันที่เห็นนะครับ แตกบ่อย ไม่รู้ว่าเพราะเนื่องจากรอยเชื่อมหรือว่าเนื่องจากการใช้งานนะฮะแต่รอยนี้เป็นรอยประจำเลยนะรอยยอดฮิตเลยนะฮะ รุ่นห้านี่จอไม่มีหน้าจอนะครับเป็นเป็นตัวปุ่มกดเป็นเหมือนพาราเรลนะครับ เป็นคล้ายๆกับว่า ปุ่มเลือกกดแต่ก็มีมีหน้าจออยู่ด้านขวามือนะฮะก็ คนที่เคยใช้งานมาก็น่าจะรู้นะครับ แต่รุ่นหกนี่เป็นหน้าจอสัมผัสเออเป็นหน้าจอที่กดอยู่หน้าด้านด้านหน้าเลยนะฮะ อันนี้อยู่ด้านข้างนะครับ ไฟฟ้าก็พอๆกันนะครับรุ่นห้ากับรุ่นหก หมายความว่ามีเหมือนกันทุกอย่างนะครับไฟฟ้าระบบไฟฟ้าที่ควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ solenoid valve หรือว่า เรื่องของ กล่องควบคุมนะครับ อี ซี เอ็ม ลองเขี่ยไม้ดูนะครับ ความคล่องตัวใช้ได้ฮะ ตอนนี้อะไหล่หาง่ายแล้วนะครับเพราะว่ารถหลายปีแล้วนะครับตัวนี้ก็อายุน้ำก็หกปี ขั้นต่ำนะฮะ อะไหล่หาง่ายมีทองมีทั่วไปนะครับอะไหล่เทียบก็เยอะนะครับสำหรับตัวเครื่องเองตัวกองวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ แม้กระทั่งฟันนี่ใช้ของรุ่นเจ็ดโคมัสุได้นะใช้ของโคมัสุได้เลยนะฮะมันจะเป็นรุ่นอะไรนะฮะ เทียบเทียบกันได้นะครับเทียบกันได้ สลักรูบุ้งกีก็ก็เทียบกันได้นะครับเพราะมันเป็นสลักแปดสิบเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนเรื่องระบบที่สำคัญสำคัญก็ต้องใช้ของเขานะครับเป็นธรรมดานะครับ ของหลักๆ แต่ของทั่วไปของเขาเองกับวัสดุสิ้นเปลืองนี่ ต้องใช้ของมันนะครับต้องใช้ ของที่มีตามท้องตลาดทั่วไปได้นะครับเทียบได้นะ ตัวห้ารุ่นห้านี่ผมชอบช่วงล่างนะครับมันทำเขาทำมาดีนะฮะ แล้วก็แผ่นกาดต่างๆที่ปิดใต้ท้องนี่ แผ่นกาดหนาดีนะฮะ แผ่นเหล็กปิดใต้ท้องนี่เป็นแผ่นใหญ่นะครับแผ่นหนานี่ยกยกแทบไม่ไหว เวลามีอะไรเข้าไปติดขัดนี่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ดีทีเดียว มันก็ถือว่าประหยัดนะครับถือว่าประหยัดไม่แพ้ค่ายอื่นนะครับ ขึ้นชื่อว่า อีซูซุนะครับผม ก็ คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่รับชม สวัสดีครับ